สวัสดี อี พี สอง
ฮัลโหล ฮักสาธุ สาธุยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุมงานแบบใกล้ชิดเลย
กลัวอู้
วันนี้เราจะคลอดผลงานชิ้นใหม่
อย่าเดนิ้วมาลูก
น้องฟิล์มสวยไหมคะ สวยไหมลูก
สวยไหม ไม่สวยเหรอ
ไม่สวย
โอ
ว้าไม่สวยเหรอลูก
้เดี๋ยวป้าต้องแก้ใหม่ละ
ไม่สวยเหรอคะ สวยไหม สวยไหม
ไหนดูซิ
ไม่สวย โอ้ตาย
ดูซิสวยเปล่า
สวยไหม
สวยไหม ดูซิ ไม่สวยเหรอ
ไม่สวย
ว้า
ว้า งั้นไปดีกว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้ารอดูตอนจบนะจ๊ะ ว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน